จ้อยมานี่
อ๋อ
เออตัวนี้ตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้นะตัวนี้ใหญ่นะพ่อใหญ่ตัวนี้
เบิ่งดูเสียทุกคนนี่ วางแผนใหม่หมดนี้
วางแผนไหมเลย
มาอะไรเลย
โดนเนาะ
โอ้ใหญ่เลยเนาะมักอ่างนี่
ทั้งเราทั้งรวมประคาพบมือไว้อยู่
อ๋อ
เออเจ๊ดี ละมันหยุดอยู่บ่เท่าแลนไป
ทักทายสบายดีสวัสดี กินข้าวก่อนเอาหากินมื้อนี้ มาเด้อทุกคนเด้อ
มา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 
สบายดีตอนเช้ามื้อนี้นะกินข้าวกับป่นกับปาด กบไปเลยว่าเขาเอิ้นนะ กบไปเลยว่า
ฮะ
บ่ทอน
จักจักเลย
ฮะ
กบดอนเหรอ
กบ กบดอน
<laughs> กบหินบ่กบไปเลยว่ากบ
เออกบหินดานปะ
กบภูเขาบ่อยู่ภาษาไทยนะกับปาดนี่นะ
จักเลยจักเออคนไทยปะจักเลย
เฮาจะเอิ้นกับปาดเลยจะเอิ้นกบ
ตะปาดบ่เขาเอิ้นนะตะปาดบ่คนไทยนะ
เขตเขตปอ
กบเลยเว้ย
เออกู
เออ ภาษาไทยเทนะภาษาไทยกลางเขาเอิ้นกบคือว่าเฮาก็สลังเห็นอยู่เด้อ
อืม
เออเขาบอกนะ
กบขาเหยาวเขานะ
กบภูเขามั้ง
อืม
อีสานเขาก็เอิ้นเขตตะปะ
เคยบ่พอเว้ยได้ยินเขาเว้าอยู่แล้ว
เคตปาดเนาะ เนาะ
เคยได้ยินได้เลย
ได้ยินเขาเว้าอยู่มันเคยบ่พอ
กบ
เห็ดกระปาด
มาทุกคนนะกินกบมื้อนี้นะแต่ที่จริงก็มีกบผมนะ
อืมกับป่าเบาเบาท่อน
กบไล่นั่นแหละกบธรรมดาเลยนะ
กบทำ
เนาะ
กบกลางด่านเนาะ
อืม กินข้าวนี่พาเดี๋ยวสิไปอ้อหาอยู่หากิน ไปตามภาษา ภาษาคนประมาณคนก้อย
เห็นแต่ต้นไม้มากันเนาะ
อืม
อลมานกับมานมื้อนี้แหละ
เอาคนเดียวแล้วเนาะ
อืม
จำแจวทบง่ายอยู่นะ
คืนนี้การมาระวังทางกับมีพอพอบ้างตัวนึงกับคือเว้านั่นแหละ
ในผ่านหยอกซื่อๆเชียว
โยมันเด่นอยู่เชียว
ผ่านผ่าเจาะ
อืม
นั่นเด้อจ้ะ
ตกมาปีนี้ยังบ่ทันได้แจ้งเกิดน้ำเขาเลยทุกคนคันละแจ้งก็แจ้งมื้อนี้แหละ
อืม
อะไรนะ
เพิ่นฝันดีบ่
ฝันคือเรียกบ่
ฝันดีบ่เชิญจะว่าเจ้าเจ้
ฝัน ดีอยู่ได้
เออยันอยู่
พี่เข้ามาสิโยเรียบร้อยได้บ่
พันบุญบ่พันจะยุ่ง ฟันจะยุ่งตัวยุ่งตอม
อืม
ฝันฝันแล้วตั้งแล้วนะ
อืม
ฝันเฮาฮู้ฝันไปเลยนี่โยสมอยมัน
นอนรับตายเนาะ
มีฝันเลยนะ
เจอกวาง
ป้อนแล้ว
ทีมงานเฮาเนี่ยมีจักคนหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจอกวางดำ
หกคน
อืม
หกกับเจ็ดเท่านั้นเนี่ย
ฮะ
เจ็ดเท่านั้นเนี่ย
นะฮะ
เจ็ดอะหัก
อืมเจ็ดคน
เออ
บ่ทอนได้ไปนำบ่มื้อนี้นะ
โอ้ไปแล้วมาทอนนะ
ไปแล้วเนาะ
อืม
อืม
บ่ไปไม่ได้เหรอ
เฮาดอนเลยเนาะ
ใส่โดนได้มาทอนนะ
อืม
ลุ้นแบบใส่อาวุธได้มาทอนนะ
<laughs> เฮาดอนแล้วเนาะ
หาหาเขาดอนถือผ้าได้ได้บ่ทอดเนี่ย
เออบนเนี่ยแหละ
อืม
เออ
<laughs>
บ่ถือผ้าอุกอยู่แล้ว
มันว่าสิไปนำกันหมดนะไปหากินแถวนี้นะแคมป์หายนี่ มันมี สัตว์ป่าลงมาขโนหายเขาก็เลย อย่าไปเบิ่งนะ
หมูกินมัน
หมูกินมันขโนหายเขาอยู่นี่
ขนมหมูคนไทยอยู่ก็เนาะ
เจอนี่บ่ได้ไกลแล้ว
อืม
นี่ก็น่าจะประมาณแปดโมงแล้วนะ
ไปเส้นเลย
สายเติบได้แล้ว
เขาเคยไปท่าเส้นเลยเส้นนั่นแคมไฮตานั้นนั่นบ่
ฮะแฮมให้ให้ยอดให้นายยอดโลดมา ยิบเอาเลยฮะต้นนั้นอย่างเงี้ยเฮาตำไม่มุน
โอ้แล้วผัดผู้เดินนี่เฮ้ย
ต้นเกรงใจแล้ว
ตำไม่มุน
โอ้ยเนาะยิบมันโพ่งกันนะ
อ่าน้ำยางน้ำยางไปผู้เดียวเนาะ
ของครบบ่
บ่น้อย
ของรถนะ
อัน
บ่อน
ถ้าเฮาดอนก็สิได้
อย่างเงี้ย
สองคน
จะไปเชิญนะ
ก็กินผู้เดียวเลยอย่างสบาย
อืม
มาซูมมันบ่ได้ปั่นง่ายอยู่
บ่ยิบเนาะ
ตัก
ผ้าเคิงเลย
เออ สบาย
เออมันเนี่ยนะ
เอาไปต่ำนี้
อันนี้ผ่านมาแถวกระโสบมีแต่ของไทยดอนไม่ได้
ไปเลย เอาไว้เลย หลายไปหลาย
แบตในห้าสิบปลายใช่
ก่อนออกเดินทางเบิ่งงูก่อนนะงูเขาบ่ท่อนได้คืนนี้เขาไปการป่าทุกคนเลย
ผ่านทอดไปเลิกกับมาได้ทอดได้ได้
นี่หมานเนาะพันทอนนี่ เป็นตะพานใหญ่แล้วเนาะเลิน
ย่างได้
เลินคันแล้วได้งูแล้วเด้
เออ ได้งูนี่จะผ่านใหญ่มาทอดเนาะ
ป๋อใหญ่เลยเนาะ งูงูเพิ่นนี่
ได้ระดับโลปลายสองโล
เมื่อ
อืมบักสิงเนาะ
จำนี้
สิ่งสิ่งสิ่งชื่อ
สิงเสือ
สิงดง
สิงซื่อ
เลยไป ชื่อสิ่งโด
สิงหน้า สิงดงบ่หรือสิงหน้าแบบนี้นะ
เอามันอยู่ดงเด้ มันอยู่ดงเด้
<laughs> มันอยู่ดง
ดงก็ดำ
อืม
สิ่งหน้าเลยสิ่งเจอ
ตีนดานสิงดานเลย
อืม
อยู่ดอน
ใหญ่เลยทุกคนเลยเนาะโอ้
สิงดานสิงดงเนาะ
หน้า หน้านี่ได้หน้าหน้าบูบแล้วมัน
นี่เห็นบ่
ผมเพ่งมากก็ยัง
ต่ำ
อืม
ว่าอยู่ในโน่นโน่นกิน
ได้
บักอ่างนี่บักอ่างนี่
ได้อยู่ดับฝูงมันก็ดู อู้ฝูงฝูงเนาะ
<laughs> บักอ่างนี่ <laughs> ไปเลยเนาะเอามือช่วยดูไปอะไรมันอยากสับนะโอ้
เออบ่ทอดจับมานะคือดีเนาะ
อืม
มีโผล่มาลด
ลุกลุกได้นอนกินดอนแท้
ว้า
อ่าโอ้ คือหายแท้เจ้า
บ้านอยู่บ้านอยู่เมืองกินบ้านกิน
คือหายแท้
อาเหี่ยว
เมืองเนาะ
คือหายแท้ ใหญ่เติบได้ประมาณจักโลนี่นะ
โอ้ฟูฟู
สองเลย
คุณเลยเนาะ
ประมาณโลโลครึ่งโลป่ายโลครึ่งไป
เออประมาณพุ่นนะโลหกโลเจ็ดโลเจ็ดพุ่นนะ
กว่าแล้วโลครึ่งซะ
เนาะ
โลเจ็ด
ว่า
อืม
สองโลก
อย่าเฮาส่งระดับโลแปดโลเก้าพุ่นมันนะโลแปดได้เลย
บ่มีน้ำกะเว้นนี้บ่มีบ่กินก็ต้มซอสซะสำนี้
หนักเติบได้ อืม
หนังยาบพักกันนี่
ฮะ
เอาบ่ฝ่ายร้อยนี่ฟรีหนึ่งแก้วได้
แบบฟรีหนึ่งแก้วมัน
ของของเฮาปะคาราบาวเฮ้ย
มามาตื้อตู้ค่อยนี่
คาราบาวฟรีหนึ่งแก้ว
อืม
หานเลิกของเฮเละเดี๋ยวนี้นะยังมีเฮเละอยู่บ่
มีหันปุ่มมือก็ได้
อันนี้
เออ
เอาหมดนั้นน่ะผมค่อยกับฟรีหนึ่งแก้วค่อยพวก
สองฟ้าหนึ่ง
ฝา
ยาเจ้ามาตะหึงแล้ว
โย
เก็บไว้รถน้อย
โชคฝาเอ็มร้อยตัวเฮาซื้อนั่นมั้ง
เอา
เออ
มื้อนั้นอีพอเอาไปมันน่ะเคย
อืมเอามา เดี๋ยวเลขก็อืม
ในห้าสิบ
อยู่เฮือนนั่นน่ะได้ส่งข้อเลยไป
ค่อยนั้น
อืม
ตู้เย็น
เอาไปเลยเล่น
สองฟ้าสองฟ้าแก้วหนึ่ง
ได้เงินห้าสิบกับเอ็มร้อยอัน อันนั้นไม่ได้มื้อนั้นนะเอ็มร้อยป่องหนึ่งมื้อนั้นน่ะ
เว้าเป็นก็ต้องเอ้า
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวผ่านงูมันต้องย่านเด้อบ่ทอนนี่ผ่านงูแล้วนี่ ฮ่าๆเห็นบ่
อ่า
เห็นบ่ทอนแล้วก็เรียบร้อยแล้วนี่
ทั้งทั้งรวมประคาพบมือไว้อยู่
อ่า
เออเจ๊ดีเจ๊เจ๊เป็นหูเลยได้ไหม
เดี๋ยว
นี่
โอ้ตัวเกือบไปเนาะ
เย็ดฝาตีน <laughs> ฝาตีนมาโทษข่าวเดี๋ยวมาโทษ
ไปอาบน้ำได้คืนดีได้
ฮะ
ไปอาบน้ำได้คืนดีได้
เออสามคนนะเออ
ตายแล้ว
บ่เพิ่นก็มันสิบ่อาเพิ่นย่านลาดขึ้นเก้าใช้เอวแล้ว
เย็ดเอวพักผ่อนก่อน ใหญ่เม็ดข้าวจะนิดน้อยจึงพากันไป
ตัดตัดห่ำได้เลย ตัดมันแคบ
ไปนั่นเจ้าเฮ็ดให้มันนั่นน่ะพลิกพลิกแพ้มาบ่แล้วไปแล้วถามมีมีหงดามาบ่แล้ว
มาเฮ็ดน้ำหมูทั้งหมดได้นี่ เฮ็ดน้ำหมูเฮ็ดน้ำเล่นเห็นโอมก็เฮ็ด พักได้ทุกทุกทุกสถานการณ์เลย
เดี๋ยวนะใบเอามาไปซักยา
มานี่ มาตะพันใหญ่ ไปในเวลาเอาเดินทางทุกคน พักผ่อนเหิงเติบนี่ยังแม่นอยู่แต่เงินเทงแล้วนะพี่น้อย
โอ้โห สิบโมงแล้วมันจัก
สี่โมงแล้ว พี่น้อยนั่นเด้อเด้พี่น้อยมันเฮาไหลบ่พี่น้อยเฮาดอดเลยเนาะ
ไทดอนแล้ว นั่นนะภาคภาคกันแนะนำนั้น
ได้ เฮา
ไทดอนนั่นเลยนะเป็นเทเลอร์ไทดอนนะ
ไทยดอนนะ
เออ
เป็นเลยได้ก็โซมไทยดอนกันเลย
เหมือนเลยแบบไทดอนหมายความเลยนะ
เออเขาบ่เข้าใจไทยดอนบ่
เออไทดอนเขาเข้าใจบางคนได้ เขามาไทดอน
นั่นเลยเด้เนาะเฮาดอนก็คือ
ก็คือแบบ แม้ว่าเขาไปนั่มนั่มเพิ่มหมูดอนออกแบบนั้นนะ
ผู้ไทยดอนน่ะคือน้ำห้อยหมูแล้วก็ ค้นหาข้าวทุกคนคงเข้าใจว่าค้นหาข้าว ค้นหาข้าวก็คือไทยดอนเนี่ยคือเฮาไปหาข้าว ได้ข้าวแล้วก็ส่งออกมาเฮ้อ คนตาพานผู้อยู่นอกน่ะ ว่าหมูนะมันไปทางเลอตาพานผู้อยู่นอกจะได้หูจักว่าหมูมันไปทางเลอนะไทยโดนก็คือเว้าตามทางการก็คือคนหาข้าวนั่นแหละทุกคนเลย แม่นบอกขี้น้อย
แม่แม่
นั่นนะ <laughs> คนหาข้าว ส่งข้าวเฮ้อไปเลยกับว่าหมูมันไปทิศเลอทางเลอ
ข้าวคือตามในบ้าน การเพิ่ม
ไปทางนั้นเด้อทางเหนือเด้อทางเตอเด้อทางเงินตกเด้อ เงินอ้อเด้อประมาณนี้ทุกคนเลย ก็หลายคนอยู่มองไปสมทบกันน่าจะตกอยู่สิบปลายคน
โอ้โหมาได้บัตร
สิเลิกกี่น้อย
นะโอ้ยังไม่อยู่นี่นะครับ หน้าหญ้าก็ล้มมานะ
อืม
โอ
ป้าหญ้ายัง้ดิบอยู่นะ
ยหญ้ายัง หญ้านะ
อันนี้หมูตัวนี้บ่ตัวเขาอยู่โหนะ
อืม ตัวสอง
อันอันนี้บ่ตัวเขาเขาเห็นนะ
สอง เอ๊ะ
ฮะ
ตัวนี้แล้ว
ตัวนี้เขาเห็นนะมันเฮาไปนี่แล้วจะไปโหอยู่พุ่น
เออมาลงนี่ลงไปเขาเห็นเขาเห็นมันกายทางแล้วพูดแล้วตัวนี้เนี่ยมันมาแต่ตัวนี้
มันเลยมันไปหันไปเฮาดอนตัวนะ อ๋อ มันมาตัวนี้เนาะ
สองสองฝ่ายเนาะ
สามพุ่นเลย
สามบล็อกตอนนี้เนี่ย
โยใหญ่เติบ มีได้น้อยได้ เออมันเกลียวลงไปเชื่อดอนท่านเนาะ
เออมันลงไปนี่ลงไป
เคอ เคอแล้วบอกพี่น้อย
ห้ามทางตัวหน้านี่ตัวหน้านี่ป้าตัวหน้านี่
เคอแล้วปะ อืม กับบ่ไก่ไปเลยเนาะ
เขาดักแล้วขนาดนั้นนี่เข้าไปแล้วว่าง
อืมวาง
ว่าง
วางในผ่านอยู่นี่แถวนี้เนาะ
บ้านเลย งานเนาะเขาเขาตั้งไว้ได้เห็น
เคอเลยทุกคนเลย เคอเลยเคยจะได้เห็นโหน้ำเลย
พลาด เป็นน่านเมื่อได้เห็น
ตัวนะบ่
ไม่ได้ในพลาดได้
อย่ามาตัว
พอดเลยดีผมนะ
<laughs> อย่ามาตัวได้ชำนาญเลย
ผมได้เข้าไปเป็นให้ดอนได้เขาเลยนะ
<laughs>
เขาสีมันเลยไปทางนั้น ตีหมูเป็นหมูคือมาเป็นมาเนาะ
เออ
เด็ดเอามาแบบนี้นะเอามาแล้ว
เดี๋ยวนี้ปะ อืม
เอามามันเอานี่
เอ้ยอยู่ฮอดเลย ตัวหน้านี่
พูดกันก็เนาะ
โดนนี้บ่บ่มันห้ามเฮาโดนอันนี้บ่
ทางเลยมันห้ามไปทาง เฮานี่
นี่
เออ
ตัวเดียวบ่
สอง
สองสองไพ่พี่น้อง ฮอดบ่ฮอดบ่รักษาหมู่นี้เนาะ อ่านบ่ฮอดได้
สองสองฝ่ายไป
มันห้องกันสักน้อยหมูเมก็หมูเถอะอันนี้นะตัวน้อยนั่นหมูเม
สอง
อ๋อ
เออตัวนี้ตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้นะตัวนี้ใหญ่นะพ่อใหญ่ตัวนี้นะ
เบิ่งดูเสียทุกคนนี่
ตัวน้อยเนาะ
ลึกเนาะ สรุปว่า
เอา
โหโหดงอันนี้เนาะ
จ่ายกันเออโหตัวนี้
ดงอันนี้เลยวะ
ลงตัวนี้นะ
โอเค สิโหดงอันนี้กำลัง เตรียมตัวสิย้ายผ่านกัน เขาแต่งตั้งกันย้ายผ่านว่าเขาสิเฮยอยู่จุดเลอจุดเลอได้ เฮาเองก็บ่คอยชำนาญป่าไปเลยได้แถวนี้ได้บ่แม่นเขตบ้านเจ้าของ มีแต่ถ้าผ่านเจ้าที่เขาแนะนำก่อน
ป้าป้ามานำมานำนะมานำนะ
ฮะไปพุ่นบ่
หมอเข้านะ เข้ากันมาอีก
เมื่อกี้นี่กำลัง กำลังเบิ่งห้อย ฮะ ป้าก็จะว่าหมาเฮาหมู่ หมาเฮากระแต พาเดี๋ยวแลลัดเลย เอาแล้ว
เด็กเด็กพอพอ บักจ้อยมานี่ มาเด็ก โอ้
เดี๋ยวนี้นี่ไทดอนเขาเฮาดอนแล้วทุกคน เขากำลังหากระเลิมเฮานะ หากระยายผ่านโททุกคนเลย น้องมาเฮาก็ถือว่าหลายสมควรทุกคนประมาณ ประมาณ น่าจะประมาณสิบสิบกว่าโตทุกคนน้องมาหลายเลย คันพอนี่มีโอกาสอยู่น้องมาหลายเลย เขา ประมาณ สองหรือสามคนนี่แหละเขาเฮานะไทดอนนะ เขาเฮาไป คือ คอยเว้าแหละไทดอนก็คือคนหาข้าวอะไรทุกคนเลย เฮาไปหาข้าวเฮ้อผ่านที่ยายอยู่เนาะ ว่าหมูมันไปทิศเลอทิศเลอนะเฮาไปกระถูมันประมาณนี้ก็แม่นว่าแม่น กระถูเฮ้อหมูมันอ้อ อ้อตะดอน แล้วก็ส่งข้าวพร้อม ชนพันแก้วนี่เพิ่นอยู่ทั้งนั้น ยายกัน คอยนี่อยู่นี่ ห้อยมันอยู่แถวนี้ก็มีนะ ไทดอนเขาเฮาฮอดนั้น เสียงมายังมิดสมอยอยู่ มาเฮาสองสามบาทเลย จะเฮาไปเลย ฝนมาแล้ว แล้วฝนตกฝนตก ไทดอนเขามาพีฮอดพีแหละ ยันห้ามทางมาพีแลหมูนะ เขานำเกกุยก่อนมานี่คือเก้าอ้อมมานี่ ห้องบำพันแก้วอยู่หัน แต่มาละห้ามเฮานี่คือเก้า
นี่แม้ว่าอยู่ทางเติม
เชื่อในผ่านใหญ่ไปเลยจ้ะ
วางแผนใหม่หมดนี้
อยู่เทิง วางแผนไหม้เลย หมูมันอยู่คนละฟ้า
เสียเวลาไปเกือบครึ่งมือเนาะ
ข้ามทาง โอ้ไทดอนนี่แหละบนป่าเข้าไป <laughs> ไทดอนนี่แหละไทดอนแล้วไทดอนได้หมดเลยเนาะ
เขาห้าวต่อดงนี้บัดนี้นะ หมูมันลูมผีเมิดเลยโกนห้อยมีคักมีแน่ใจมันลูมไปลูมมามันเบิ่งยะทุกคนเลยบัดนี้นะเขาห้าวทั้งพีแหละ ดอนที่สองอันนี้นะ เอาน้องมาเข้าไปเลย ส่วนค่อยก็อยู่บนบนพันแก้วอยู่นี่พันแก้วเนี่ยย้ายไปพุ่นบัดนี้ย้ายไปเส้นทางเส้นที่ ชุมเฮามาพุ่นเลยผ่านมาพุ่นบอนเห็นห้อยดูดเทวตอนมาตั้งบิน มาอะไรละมาอะไรละ มาอะไรละ ดูนี่ดูนี่ มานี่คือบ่ไปนำเขา มาไหลลง ไหลลงเตอร์ปุ๊ จะมีผู้ลัดจากไปเลยแหละ แล้วซาดทุกคนเลย มาไล่ไปชุดเสงแล้วจะปะแล้วบ่มาแล้วมีจักเลย ผ่านบ่ทันได้อ้อมทุกคน ยายผ่านบ่ทันได้อ้อมซ้ำ บอนหมู่ไปบ่มีฮดผ่าน บอนหมู่ไปนะผ่านบ่มี ยายมีทันได้อ้อม ไปบ่ทัน โอ้ย สรุปแล้วก็บ่ได้ทุกคนเด้ย เขินทับอีเลย ซุ่มนุ่มซุ่มแซวกันเลย นะไทยดอนก็เซอเหอโพดเนอก็เลยมีอยู่ <laughs> เซอแดงสลัดสลัด
นี่ใจมันยานเนาะ
เออ สงสัยมันยาน น้อย ไปเฮาดอนรอบนี้นี่สีเฮอเบาทอนเพิ่นแกเซอได้ทุกคนเลย
ไปนี้ประทอนสิแกส่งเฮาไปก่อนเด้อ
<laughs> แกเซอแกส่ง
เอาเพิ่ อะไรได้
<laughs> เพื่อความมาน
แก นั่นได้ประทอนฮะเอาให้เพิ่นนะ
กระเจ้าเฮาโดนอันนี้คือโดนที่สามแล้วได้ บ่ได้แล้วก็แล้วแล้วนี่ค้ำเลย คอยลัดกกห้อยนะ เขาแตงเขาลัดกกห้อย คือแนวนี้ได้ทุกคนเลย ดอนที่สามนี้ เฮาไปแล้วก็ มีเห็นพี่เลยทุกคน มันมีหูจักห้อยเฮาห้อยอ้อเลยเดี๋ยวนี้นะ รอบไปทั้งเลิกก็มีแต่ห้อยแล้วซ้ำไปซ้ำมาแล้วไปจักห้อยเฮาห้อยอ้อหมูนะ มันหนีแล้วคืดวานนะ ก็เลยพาเดี๋ยวยกเลิกค้ำเลย อีกอย่างกับทีมงานชุมอื่นกับเขาก็จะกลับบ้านเมื่อนี้ได้ หลายทางสิไปทุกคนเลย ชุมเฮาเลยพากันยกเลิกกลับมาแคมป์เลย พาเดี๋ยวกลับแคมป์เลย เมื่อยเลย เยอะเข้าบ่นี่เมื่อหาให้กินกินข้าว ไหนไหนบ่ทอน มาฮอดแต่หึงละ
มาก็มานั่งบล็อกที่นี่
มานไปเลย
อุ้ยเขาหมอ
นี่ มามานี่มานี่
นี่
มันนี่
นี่ นี่แน่
เมยงเมยงอยู่เฮือนมันมันบ่เท่า
อ่าเยอะเข้าเลยอืม
เห็ดโพ
ซับ
จำแก้วก็ละมากันนี่
เห็ดเห็ดตาบ
ต้มน้ำไม้เนาะ
อุ่นอุ่นอุ่นเขิงก่อนเนาะ
อืม
ไปเลิกกินอะไรบัดนี้
อืม อืมของก็
อุ่นเขิงก่อนเนาะ
จะสมไปเนาะ
จอดมัดไวๆมาต่ำมันกินพอดีทอดมา
หมอทอนมันเป็นพวกโคนี่ ฮะ
นี่แหละบ่
อย่างนี้แหละ
มาประมาณแล้วก็จำจำจุจำแจ้วไปแล้วบาดนี้
มันจะกุมลูกกุมเม่นั่นนี่มันจะกุมเสาแอ
โอ้ผ่านหำได้เลย
ฮะ
ผ่านหำเก็บเฮ้อได้เลยบ่ได้เห็นได้นะ
อันนี้แหละ เดี๋ยวปั้นกินข้าวพออุ่นท้องก็ ห้องของไว้ก่อน ฮ้อนนะอย่าไปหาอาบน้ำ
อาบน้ำเจอเย็นไปน้ำได้นี่เลย
กินข้าวปั้นกินข้าวนี่ไปหาอาบน้ำก่อน
ตัวนี้ยังเจอฮ้อนอยู่เลย
ต้องไปย้างจุดจืด
ลึกกันเลย
หยังไปไต่แค่หยังไปมาที่ที่เกตถึงมัน
ผมมีใครหมู่เขาแต่บน
โอ้ยไปหาไปโหห้อยซื่อๆบ่
บนไปหมู่อยู่แต่เจอันเจไห้ปุ๊ ไปห้อยหมู่ไปห้ามแล้ว
บ่
ต้มปลากัง
ว่าพัดบุญว่าคนเอิญเนอะว่าหมู่ห้ามได้เลย
แก้วบ่รู้เพื่อ บ่ได้เล่า
ป่น
แก้วบ่รู้เพื่อนี่นะ
อันนั้นตำลำคา
จำแล้ว
พอจำเติมมั้ง
จำเองเรื่องประเด็นครับ
ตำลำคารับหนึ่ง
สิกลับเลยบ่บ่ทอดนะ
โอ้กลับแล้วได้ประทนได้
กลับเลยเนาะแกงแกงนี่ก็มีอยู่กินเลยล่ะแกงตาม
กลับแล้ว โอ้อันนี้จะยัดก่อนได้นี่แหละ
ยัดก่อน
ฮ่าฮ่า
เป็นไรวะทอด
อย่ามีอยู่กินเลยนะ
โย
กินล้าว่าเข้าเมื่อแล้วนะ
ฮะ
เข้าเมื่อแล้ว
โอ้ตักไปซื้อแล้ว
ข้าวหมดแล้ว
อืม
อะไรเห็นสี่ไปเชื่อ
เออ กินดินกินไปกินมาหมดเนาะ
โอ้
สี่ไปเชื่อยัง
จะเป็นแล้วเนาะ
หมดตีเลยเดี๋ยวนั้นก็หมด
เหมือนกับเดินทางเท่านั้นแหละเดี๋ยวฉันโพสก่อนนะ
ซีมแล้วบ่
เฮ็ดบ่ทอดก่อน
บอกได้บอกซีมนะ
ซีมแล้ว
บุงไม่ตู้เย็น
ท่านซีมเลย
เยอะแหละ
หมดเหรอเด้ยังอยู่นี่ก็
พอได้จำอยู่เนาะ
หอนเด้
เออถ้ากินแกงเฮ็ดบ่ทอด
เออเด้ๆข้าวย่างอยู่
ตู้เย็นได้เหรอ
เย็นก็ยะนะ
เย็นก็กินแล้วได้บ่ได้ชนเลย
ข้าวเย็นกันก็ได้ฮัลโหล
บ่ได้เลิกข้าวเย็นนะ
โอ้
เออตีนี้ก็ยัง
อืม
เนาะข้าวหอน
นี่เจ้ากินแล้วไม่กินดีเลย
กินสีมือบ่ทอดก่อน
พ่อจะอันนั้นไปเลยนะ
มาก็เยอะเลย
ลงมาผมเนาะ
หมาไม่เล่น
เออ
หมาไม่ได้ทำงานมัน
บ่มีผลงานสู่
<laughs> มาไม่พ้น
อ๋อบอกว่ามันเครียดให้ก็ได้
เออหาเครียดเลย หอนอีดๆเลย
มื้ออื่น อะไรนะปอ เออกะน้ำแกงกระเทยนะพะข้านั่นแหละ ชนะปอดกะ
สุกเลย
เออ
ทันได้ซีมด้วยได้
โอ้แล้วงินเสียงมาเนี่ยชุคอยนี่แหละเดี๋ยวนี้นะคอยอยู่นอหน้าน้องชายอยู่แคบด่านมนนี่
ค่อยกำลังมา
ซีมมันก็
แหน่แหน่แหน่
ชิมดูชิมดูแกงเห็ดนะ
โยพ่อรู้จักหน้าพ่ออยู่
ช่วงละจางทอดเอ้ย
ฮะ
นำมันนี้
จางเบิ่งนี่นะ
เนี่ยจางกับใส่ตื้อเกลือได้
จางเลยเบิ่งนี่
แน่น้อยเจ้ามาเลยก่อน
อย่าว่าเห็นหมูแม่ลูกอ่อนอ่อนแล้ว หน้าหมูอมหน้าน้องชาย
พอดีพอดี พอดีเลย
งูนี่นะเอาปลาหมูนี่ได้
ให้เขาให้เขา
มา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 นี่กินข้าวแล้วจากกันได้
นอน
ฮะฮะ
คุณต้องบอก
มายืนได้ก็ได้
เมฆขโยกต่ำนี่
เมื่อกูแล้ว
ได้เลิกได้ยามแล้วได้กินรอบสองทุกคนเลยมาเด้อรอบอลีรอได้อบัดนี้
เสื้อละเคยนะมาละเคย
มาเริ่มเริ่ม
เทงี้ปู้ต่ำพ่นบ่ ยืดลงต่ำ
เออ นี่นี่เอามา
ฮะ สลันสลัน
เบิ่งเบิ่งจะเลยนะ
สลันไหมซิปซะ
โอ้หาดีแล้วมันนี้นะ
สอง
เห็นห้อยช้างเลยตัวนี้เห็นห้อยช้าง
รอบสองละ
นี่ติบติบสโก้ก็มี
มันต้องซีมตัวนี้ก็โอเคเลยนะ
แล้วเก่งให้ตับตัวค่อยเก็บมานะบ้างนี้
เด้อไปแล้ว
ชิมดู
อืม
ไปไปเห็นอดเก็บไม่ได้เลย
คักอยู่ดอกพอดีแล้วฉัน
เออ
เนาลอยเท่าไรจะร้อนดิ
เห็ดตาหมอแล้วเนาะ
อืมเจ้าบอกโอ้โอ้ยก็มียังนะ
มันได้เห็ดตาบเลยนะ
อืม หมอครับแล้วนั่นเนาะ
มามา
เฮ้ย
มารอบสองทุกคน
เออได้ไปมื้ออื่นเฮ็ดอันออกละเฮ็ดละโง
ได้ขอข้าวตะฮักตะฮักมันข้าว
เฮ้ยเบ่บ่
เฮ็ดละโง
มันยังบ่
กายย่างมาแล้ว
บ่เท่ากายมายั่งไว้เฮ็ดด่านท่านออก
จักแล้ว อยู่บ้านเฮาท่านได้อ้อเด้อตะแก้ว
ยังมันยัง
เฮ็ดละ
อ๋อ
มีละโง
โงกด่านท่านออก
แล้วเขากินสองเธอแล้ว
เอาบ่จะของ
บ่
เนี่ย
บ่อนเคยอ้อ
หืม
เอาแก
หลายๆมีเห็นจักเนาะ
เดี๋ยวมา
โอ้โหไอ้มัน
ปีกายเด็กมันกินมันจนดำนะ ไอ้บ้าเขาดูมันก็ร้อนมา
ฮ่าฮ่า มันจะโหแล้วเนาะ
สามมือแล้วหมูกายแล้ว
ห้อยตึกเน่า
มันยังไปโห่อยู่
มันจนดำมันกินยาขาวยังโห้ย ฝนมีตกเลย
ตัวนี้
ไปเชื่อฉันครับนะ
มันหักกลับไปแต่ว่าหมูจะไปก้อน
มีประวัติการอยู่นะ
ไปนอนพี่บ่หรือไปนอนพุทธ
แล้ว มันมันมาอยู่แล้วแล้วเท่านั้นหมูนะ
อืมแถวนั้นไปซอกแซกนะ
เอาสินอน
อ๋อมันอยู่ต้องมาพบแล้วมาไม่มันน้อย
อยู่หันมันไปเฮ้ย
โอ้ย
หมามันเคยเห่าบนนาทีนั้น
มันบริญญาดอยหมาเนี่ยแค่หมูไม่นะนี่กูจะเจ็ดไปโลด
นี่เสิร์ชห้อยจน เบิ่งกินมันเยอะเนาะเอาเด้อเด้อ
แต่แต่หมูถือแค่เจ้าบางแรงเนาะบ่ใกล้ๆนี่ยังแล่นดุยๆๆทุกคนเนาะ
มันจะรับตอนนี้นะ
โอ้กลับมื้อนี้นี่นะ
โอ้ไปได้
อ๋อ
กลับเมื่อหา
เจ้าภาพ
ครอบครัวละ
เจ้าภาพกลับปะกันเลยบัดนี้นะ
ไปแล้วเด้ อก็บทอดมาหลายๆมือนะ
อืม
หาก้อนมือตะลักตะเลไม่ก่อน
ปะแค่อยู่ลำพังเลยบัดนี้นะ
ฮ่า
เอาแม็กกี้แดงมาดิเด้อ
เอ็นนั่นเลย
เออแม็กซี่แดงเมื่อก่อน
เออเอามือ อย่าปะไว้ได้
เอามือก่อนเด้อแม็กซี่แดงนะ
เอาแม็กกี้แดงมาได้ป่ะท่าน
ยังเลยแต่ซุ่มบ่ฮู้จักป้าและอยู่บัดนี้นะจักสิแนวเลยแล้วมื้ออื่นนี่
มา อย่าว่านั้นจะผ่านง่ายเป็นอยู่นี้ใช่ไหม
ฮะ เอ้าซุ่มเฮาแล้วมีจักป้ามีจักทาง จากทางลัดทางเผลอแล้วไปมื้ออื่น
พอใหญ่มีมาเขาได้ใส่เป็นรัดเนาะ กูกูจากคนมีมาบ่นี่มีแต่แนวกระมัง
<laughs>
ฮะเขาบ่ทอนแล้วก็ผ่านทำเพื่ออี
อืมอืม
ผ่านบุญพาเดเมอร์ทุกคนนะครับยังเหลือแต่เฮากับพันแก้วแล้วก็ตาพันง่ายเพิ่นเจ้าของเพลงนี่ละ ก็มื้ออื่นสิอยู่สิอยู่ต่ออีกสิพากันไปหาเบิ่งทางซุมเฮาไปมื้อตั้งปิดพุ่นแหละ
เออมันนี้
ไปหาดวานทางนั้นเนาะ
ทางนั้น
คลิปนี้ก็สิได้พากันโจะไว้ส่ำนี้นะเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าขอบคุณการติดตามรับชม
โอ้ ฮัลโหล
บ๊ายบาย
เอาหอยอยู่ทางตะเวนตกนะ